เมื่อก่อนจะโอ้โหออกทีวีแต่ละตอนนี่ต้องไปเข้าคิวนะเสียเงินมหาศาลนะกว่าจะได้มาครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะ
ยาก ต้องสอบด้วยนี่ใช่ไหม
โอ้ห้านาทีนี่เป็นเงินเป็นทองนะเป็นล้านนะห้านาทีหลังข่าวเนี่ย
ครับ
ใครไม่ได้ได้ช่อง ช่องสามช่องเจ็ดนี่ไม่ต้องคุยกันเลย แต่แค่ช่องเก้าเนี่ยห้านาทีหลังข่าวเนี่ย
อืม
ขอโทษนะเป็นล้านนะ
ครับ
ถ้าวิ่งเนี่ยเป็นล้านล้านเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เหตุการณ์ก็เปลี่ยนอีกวันนี้กลายเป็น กลายเป็นว่าต่างใครใครก็ทำทีวีได้ ใครๆก็สามารถจะเป็นติดรายการได้ ใครก็ทำรายการได้ตัวเองหนึ่งคนเนี่ยกลายเป็นหนึ่งช่องทีวีแล้ว
ครับ
นี่ขณะนี้นะ
ครับ
แล้วหนึ่งคนไม่ได้อยู่แค่เสาอากาศนะเมื่อก่อนสามห้าเจ็ดเก้าแค่กรุงเทพปริมณฑล
อืม
วันนี้ทั้งโลก
ครับ
นะยิ่งไปกับ YouTube ไปกับเฟซเอเฟซอะไรเนี่ยมันไปได้ทั้งโลกเลยเพราะการเสพข่าวในวันนี้มันไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองเนี่ยวันนี้
อืม
ต้องสู้กับเรื่องไอ้ความความเข้าใจของประชาชนเนี่ย
ครับ
ลำบากกว่าเก่า ยากกว่าเก่า แล้วคนเราเนี่ยวันนี้ถ้าเราไปชื่นชม
พี่เบาเลยเบาเลย
วันนี้ถ้าเราไปไปชื่นชมมากมากเนี่ยแล้วว่าชมมากคนก็ไม่ดูอีก
ครับ
คนชอบอะไรชอบด่า
ครับ
นะคนที่ชอบด่า ยิ่งตำหนิติเตียนเนี่ยโอ้โหเรื่อง ชอบมาก ยิ่งด่าหยาบเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะ
อืม
มันก็เลย วันนี้ทักษิณก็เข้าถึงเกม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 เหมือนกันด่ามากูด่าไป
<laughs>
ด่ามาด่ากลับ
อืม
วันนี้ก็กลายเป็นว่าวิวาทะละ
ครับ
นะเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สถาบันละกลายเป็นว่า personal ละใครของมันของใครของมันละ
ครับ
ก็เลย ตอนนี้เราก็ดูสิคู่กองเชียร์ทักษิณตอนสมัยเป็นโทนี่วุฒิซัมอ่ะ
ครับ
<coughs> เมื่อก่อนเชียร์ใหญ่ด่าลุงตู่สารพัดสารเพนะเชียร์โทนี่วุฒิซัมวันนี้ขาประจำโทนี่วุฒิซัมกลับมาด่าโทนี่เองในฐานะเมื่อเปลี่ยน
อืม อืม
name เป็นทักษิณ
อืม
เลยลืมเรื่องความรักกับโทนี่ไปละ วันนี้ในจอครับผมไปดูเออเปลี่ยนได้เร็วเลย
อืม อืม
นะ เออเปลี่ยนสีกันได้เร็วเลย ก็กลับมากลายเป็นแต่ละคนก็กรณีการการด่าทักษิณก็เป็นวรรคเวรเวร ทั้งทั้งที่
อืม
เขาก็เข้าไปทำงานในฐานะรัฐบาล
ครับ
มีการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยแล้วมีเสียงส่วนใหญ่มาตรงนี้แล้ว มันก็ต้องไปคุยกันเฉพาะงานมีวันนี้ใช่ไหม
ครับ
เอ่อว่าทำเอ่อเขาทักษิณจะทำอะไรกันหน้าเรื่องคาสิโนออนไลน์อะไรตามแต่เนี่ยพูดได้เพราะเป็นงานที่เขากำลังจะทำแต่กลายเป็นฟื้นฝอยหาแล้วเก็บไอ้เรื่องไอ้ทำลายอำนาจตุลาการเอ่อว่าอยู่ชั้นในสิบ
ครับ
สิบสี่ เอ่อเพราะว่าเรื่องนี้มันมันจริงๆมันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วมันมันไม่มีราคาละ
อืม
ใครเราเราก็รู้กันอยู่ว่าเขามาเพราะอะไร
อืม
ได้รับ เอ่อสิทธิพิเศษยังไง
อืม
ก็จบอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจกันเรื่องตรงนี้เลยว่าเรื่องนี้มันเรื่องปกตินะยิ่งในประเทศนี้ยิ่งปกติใหญ่
อืม
นะ ในประเทศที่อ้อยพระเต็มคอกันเนี่ยแล้วก็ทุกบ้านต้องมีศาลพระภูมิเนี่ยไม่ต้องไปคุยเรื่องแบบนี้หรอก ของศักดิ์สิทธิ์ก็คือของศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม
<laughs>
ก็เรายังยอมรับเนี่ยผมเนี่ยไม่ห้อยคอพระสักองค์ในคอผมไม่เคยห้อยเลย
เรื่องนี้คนมันไม่ยอมรับไงพี่มันก็เลยเป็นปัญหามันก็ไม่รู้จะเอาประเด็นไหนมาเล่นอ่ะ
มัน มันไม่ยอมรับมันไม่ใช่ยังไม่ยอมรับคนมันยอมรับเพราะว่าคนที่เป็นศัตรูทักษิณเอาฟืนฝอยหาตะเข็บ
อืม
คือฟืนฝอยหาตะเข็บนั่นเองก็เรื่องนี้มันผ่านแล้วกันไม่ใช่โกงไปโกงมาโกงไปโกงมาเนี่ย
อืม
ความจริงมันก็จบแล้วอ่ะจบตอนพระราชทานอภัยโทษแล้ว
ครับ
ตอนนี้แทนที่จะปล่อยเหตุการณ์เนี่ยไปข้างหน้า ดูเหตุการณ์ไปข้างหน้าว่าเราจะเป็นยังไงไปก็กลายมันต้องย้อนหลังไปไปอยู่กับเรื่องเก่าๆ
ครับ
แล้วก็นั่งด่าทอไปมันก็ไม่จบสักทีเลย
อืม
นี่มันสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วก็ยังเป็นเรื่องเก่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ ตอนนี้ประเทศมันจะไปยังไง วันนี้ไม่มีทักษิณเหรออ่ะทักษิณไปเลยวันนี้แล้วเป็นไง
แค่ ก็แย่งอำนาจกันต่อ
ก็เป็นไงแล้วมีพรรคไหนที่มันมีคะแนน
อืม
เอาไอ้พรรค
ก้าวไกลเอาก้าวไกล
ก้าวไกลมาเขาก็ชนะเลือกตั้ง
อืม
สองคนก็ประกาศจะรวมตัวกัน
อืม
ว่าถ้าชนะมาก้าวไกลกับเพื่อไทยก็จะเป็นรัฐบาลร่วมกัน อ่าก็มี เอ่อเรื่องวุฒิสภาเข้ามาเกี่ยวข้องความจริงวุฒิสภาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ของการเมืองเก่า
อืม
เมื่อมีการเมืองใหม่มีการเลือกตั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองวุฒิสภาก็ต้องยอมรับ ฉันทามติของประชาชน
ครับ
คือเขาจะรวมกันก็ต้องปล่อยเขารวม ก็ไม่ยอมรับอีก แล้ววุฒิสภามาจากไหนก็แต่งตั้งโดยคสช
อืม
นี่ไงมันมัน มันเอเรียกว่ามันชุลมุนวุ่นวายกันอยู่แค่เนี้ย
อืม
ผมก็แม่นั่งดูว่าทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ มันก็กลายเป็นว่าโอเคเพราะการเป็นรัฐบาลเนี่ย มันดูแลทรัพย์สมบัติของชาติปีละสามล้านล้าน
ครับ
การเป็นรัฐบาลสี่ปีมันหมายถึงสิบสาม สิบสี่ล้านล้านบาท
อืม
และในประเทศที่เงินการในประเทศที่มีคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะ
อืม
เท่าที่เราซื้อขายที่ดินยอมรับกันตามกฎหมายเนี่ย
ครับ
แต่จริงๆมันเล่นกันถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้สามล้านล้านเนี่ยถ้ามันแค่เอาแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็
สามแสน
หนึ่งล้านสามแสนล้านล้านในสี่ปีเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนล้านล้านนะ
ครับ
โอ้โห มันคือเท่าไหร่นี่ไงขุมทรัพย์สุดขอบฟ้ามันอยู่ภายใต้ตึกไทยคู่ฟ้าไง
มหาศาล อืม
มันถึงต้องทะเลาะถึงต้องพยายามสู้กันเอานั่นเอานี่มาแม้กระทั่งการ ถ้าจะถามผมว่าที่เห็นเห็นกันในทุกวันบนจอเนี่ยทุกคนที่ว่าเอ่อดีพร้อมดีลักหนาเนี่ย อย่าให้ผมคุยแล้วแต่ละคนไม่มีบาดแผล
อืม
นะมากน้อย นะก็มีธุรกิจกันทั้งนั้นน่ะ แล้วก็ทำมาหากินกันอยู่ ก็ เอ่อประชาเอ่อพอประชาธิปัตย์ขึ้นมา ก็เงียบฝั่งประชาธิปัตย์ก็เงียบเสียงแต่ฝั่งทักษิณก็ดัง
ครับ ครับ
อ้าว
อืม
พอทักฝั่งทักษิณมาฝั่งประชาธิปัตย์ฝั่งประชาธิปัตย์เก่าๆก็รวมตัวกันดัง
อืม
แต่มาคราวนี้มีของแถมอ่ะ โดนค่าเก่าด้วยไง
อืม
นะไอ้หน่วยแนวร่วมของตัวเองแต่ก่อนวันนี้มาโดนไปด้วยมันก็เลยสาหัสกว่าแต่ขอโทษ
อืม
ให้ผมอ่านทะลุเกมไปเลยนะ
ครับ
คุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอกวันเนี้ย
อืม
คุณทำอะไรเขาไม่ได้เลย ด้วยเงื่อนไขว่าหนึ่ง ทางสภาเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ล้มล้างเขาละ
ครับ
นะวันนี้ภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติ ถอนตัวตูม เขามีร้อยกับเสียง ร้อยร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบ เขาก็ไปสร้างบ้านเสียงส่วนน้อยได้เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านใหญ่ เอ่อ ก็จะยืนสนับสนุนเขาให้ทำงานไปเขาก็ไม่ล้ม
อืม
ก้าวไกลไงก็ไม่ล้มรัฐบาลเพื่อไทยเพราะเป็นพรรคที่มาจากประชาชนด้วยกัน
อืม
เขาก็หวังพึ่งวันหน้าถ้าเผื่อฟ้าเปิดถ้าเผื่อเขามีโอกาสถ้าเหตุการณ์มันล่วงเลยไปอีกนิดนึง เขาเพื่อไทยอาจจะแรงเล็กกว่าเขาก็จะรวมกันเป็นรัฐบาลในอนาคตอีก เพราะฉะนั้นพรรคที่มาจากประชาชนด้วยกันเนี่ยเขาจะรู้เส้นทางซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วก็ถามว่า วันนี้คนในเพื่อไทยเนี่ย ชอบพรรคภูมิใจไทยแบบโอ้โหสุดสวัสดิ์ขาดใจเหรอไม่ใช่ไม่มีทาง
อืม
เขาก็อยู่ด้วยความภาวะความจำเป็นเลย ตอนนี้ พรรคก้าวไกลก็ต้อง พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนก็ต้องยอมถอยเลยถอยจากข้อที่ทำให้เขาเป็นรัฐบาลไม่ได้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่เข้าไปยุ่งสองอันนี้นี่เขาก็พยายามลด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  ลดความไอ้เรียกว่าอุปสรรค
ครับ
แต่ เขายังได้เสียงจากประชาชนอยู่
อืม
วันหน้าฟ้าเปิดมาเขาก็เข้าไปเป็นรัฐบาลได้พรรคเพื่อไทยวันนั้นไม่มีทักษิณไม่มีอุ๊งอิ๊งเขาก็อาจจะสนับสนุนพรรคพรรคประชาชนไป
อืม
การเมืองมันต้องเล่นแบบนี้เล่นไปข้างหน้า
อืม
คุณเห็นไหม เมื่อวานนี้ทำขึ้นมานั่งวิจารณ์เลยว่านี่เป็นยุคทองของอเมริกาไบเดนเอไบเดนก็นั่งอยู่ตรงนั้นห่างกันแค่สามวาเอง นะเขาก็มีปัญหา
อืม
มันจะมายุคขึ้นมาเอ้ยอะไรว่ามาด่าอะไรกู เขาก็นั่งเฉยฟังเฉยเพียงแต่ไม่ไม่ไบเดนไม่ปรบมือให้นั่นเอง
อืม อืม
แต่คนในห้องกันมีทั้งปรบมือไม่ปรบมือเยอะหมดเออทรัมป์ก็อาละวาดใหญ่ แสดงตัวโอ้เยอะแยะไปหมดทำได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้ มันง่ายอย่างที่เขาพูดเหรอ
ครับ
จะไปยึดปานามาเนี่ยนะ
อืม
มันง่ายงั้นเหรอคุณทรัมป์
<laughs>
ฮะถ้าถ้าเป็นไทยนะ ในโครงการว่าจะไปไปดาวเทียมจะไป เอาคนขึ้นไปดาวดาวอังคารให้ได้คนไทยด่าพืบแล้วโอ้โหก็ยังไงมัสน่าอยู่ตรงนั้นไงเองกับมัสนี่มันหาเสียงด้วยกันนี่อันนี้มันผลประโยชน์ทับซ้อนนี่หว่า
อืม อืม
เองต้องส่งเงินไปให้ไหร่วะเพื่อให้มัสมันมันแทนนาซาพาคนไปเอ่อไปดาวอังคารไอ้นี่ผลประโยชน์ทับซ้อน องค์กรอิสระของอเมริกันถ้ามีถ้ามีนะก็ต้องบอกใช่เลยนี่ตกลงไอ้มัสทำอะไรไม่ได้ ถ้า ทำเซ็นไปประโยคเดียวปุ๊บ ให้หยุดทำงานทันทีหยุด president เลยนะหยุดทำงานทันทีเป็นคดีความอีก
อืม
คุณจะเห็นไหมว่า กฎหมายบ้านเราวิธีการที่เรามีอยู่วันนี้จะวางวางแหวางตะข่ายกันไว้เต็มไปหมดมันทำให้ประเทศนี้พิการ
อืม
มันไม่มีครรลองที่จะเดิน ทีนี้ถามว่าท่านเหล่านั้นเนี่ย เอ่อเป็นองค์กรอิสระร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ก็ต้องไม่เรื่องต้องพิสูจน์กันเยอะแยะเลยนะถ้าดูจากผลงานที่แล้วมาหนึ่ง คนไม่มีความเชื่อถือ
ครับ
นะฝ่ายที่ชอบทักษิณก็ไม่เชื่อถือฝ่ายที่ไม่ชอบทักษิณก็ไม่เชื่อถือปัญหาคือพวกท่าน จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าท่านทำงานเพื่อประโยชน์ของ ประชาชน หรือเพื่อประโยชน์ของใคร อันนี้ต้องพิสูจน์อีกละอะไรที่เป็นของประชาชนมีไหมอ้าวแต่นี่พรรคที่มาจากประชาชนโดน อันนี้ก็เอ้ยไม่ใช่เพื่อประชาชนเพื่อใครวะคนก็ถามกันหมดมันก็ทำให้ สถานะของสถาบันเนี่ย องค์กรเนี่ยต่ำต้อยในสายตา คนคนเสพข่าว
อืม
เขาก็สงสัยอ้าวทำไมวะเขาแจกตังกันตรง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 เออกกตก็ตั้งมามีเงินเดือนนู่นนี่สารพัด เอ๊ะไม่เห็นทำอะไรใครสักคนเนี่ย
อืม
ใช่ไหม เนี่ยไม่เห็นทำใครสักคนเลือกตั้งมาก็ทั้งประชาชนทั้งชาติเนี่ยรู้หมด
อืม
ว่ามีการซื้อขายกันอย่างเอิกกระเริกเลยรับตรงรับตังกันตัวตัวหน้าเลยแต่ขอโทษกกตไม่รู้ คนก็เอ๊ะแล้วมีไว้ทำไมกกต ไม่ได้ทำงานให้ประชาชนดีกว่าหน้าที่รักษาความไม่ความถูกต้องของการเลือกตั้งหน้าที่ป้องกันการซื้อเสียงขายเสียงไม่ได้ทำคนมันก็ไม่ทุกคนวันนี้
อืม
คนอยู่ในปกครองไม่สนไม่เชื่อในผู้ปกครอง คนอยู่ภายใต้กฎหมายไม่เชื่อในกฎหมาย เราก็เลยวันนี้เราในทางการเมืองพวกเราก็เลยไม่ไม่มีอะไรจับต้นชนปลายไม่ถูก ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่แค่นี้แล้วก็ไม่จบสักที นะ ไอ้ตั้งแต่ปีไหนปีไหนมาแล้วเอา เอ่ออันอันพายเขาก็โดนศาลสั่งตูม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 แต่คนในสภามันเท่านั้นเองที่ไม่โดนถ้าเป็นชาวบ้านเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
นะแต่พวกคุณพวกคุณอยู่ในสภาไง พวกคุณเป็นผู้มีอำนาจไงพวกคุณเป็นนิติบัญญัติแห่งชาติไงพวกคุณเป็นฝ่ายบริหารไง กฎหมายก็ทำอะไรพวกคุณไม่เพราะกลายเป็นเขตหวงห้ามเด็ดขาดกลายเป็นสภา ใครอยู่ในนั้น ห้ามแตะต้องหมด แล้วก็พอสกรีนไปอีก ก็ต้องระดับสูงๆในนั้นนะ วันนี้มีที่ไหนที่ที่พวกเขานั่งทำงานกันเองพวกเขานั่งอยู่ทุกวันเนี่ย คือรัฐสภาแห่งชาติที่ก่อสร้างมาเนี่ย สร้างเสร็จ สัญญาไว้กี่ปีเลื่อนแล้วกี่ครั้งถึงวันนี้ยังไม่มีคนรับแต่ไม่มีคนมีคดีอ่ะไม่มีใครติดคุกอ่ะ อะไรกันวะ ที่พวกเองนั่งทำงานกันนั่นแหละ
อืม
เป็นต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดเองยังทำให้มันถูกต้องไม่ได้เลย
อืม
แล้วคุณจะทำอะไรให้มันถูกต้องปปชอยู่ไหนสตงอยู่ไหน ไม่แดกหมด เพราะอะไรเพราะแสงรัฐบาลแห่งนี้คนได้สัญญามาคือชิโนไทย ชิโนไทยเนี่ยมีกำเนิดมายังไงมันต้องคุยกันทุกคนรู้หมดทั้งประเทศ เพียงแต่ว่าเออผมไม่เกี่ยวแล้วผมออกมาละ จะขอโทษครับแล้วบริษัทคุณยังอยู่อำนาจยังอยู่ความ ไม่มีการที่เป็นเอ่อ untouchable ยังเป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้อยู่ พอ มีรองประธานคนหนึ่งเข้าไปจุนจ้านคนนี้ไปละ
อืม
ถูกปะ เข้าไปจุนจ้านไม่เซ็นรับตรวจฟ้องหาข้อเท็จจริงจากการคุณทำสภาให้สะอาดก่อนก่อนจะไปทำเรื่องอื่นไม่มีใครก็เชื่อคุณแล้วรัฐบาลก็ต้องทำ ที่ประชุมรัฐบาลนั่งกันอยู่กันนั้นนะสุมหัวกันอยู่ตรงนั้นน่ะ มันยังไม่ถูกต้องเลย
อืม
แล้วคุณจะไปความอย่างความถูกต้องจากที่ไหน
เอาแล้วอย่างนี้มันเอาอย่างพี่เอาทำไมอย่างนี้นะเราจะ พี่เราจะพยากรณ์ประเทศเราอย่างไง <laughs> เพราะว่าถ้าพี่วิเคราะห์เรื่องนี้ อนาคตประเทศเราเนี่ยมันจะเดินยังไงนะวันนี้มันถึงจุดนี้ละ
มันไม่ไอเรื่องความรุ่งโรจน์เนี่ยลืมไปเลย
ครับ ไม่มีแน่ครับประเทศไทยคงไม่รุ่งโรจน์แน่
เพราะมันไม่สามารถรุ่งโรจน์มันจะกลายเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนไง
อืม
เพราะองค์กรที่บริหารประเทศจริงๆมันไม่ใช่รัฐบาลไงไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่สภากลายเป็นองค์กรอิสระบริหารประเทศนี้อยู่
อืม อืม
เขาเป็นคนที่แล้วเขาอยู่กันแปดปีเก้าปีด้วยนะ
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยสี่ปีนะ
อืม
ไอ้สภาสวเนี่ยก็ห้าปียังไงเนี่ยนะจากนั้นเขาอยู่กันแปดเก้าปีหมด
อืม
มันมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการปกครองอำนาจในการปกครองแล้วหนึ่ง มีที่ไหน นายกหรือรัฐบาลกกตก็ยุบได้ปปชก็ยุบได้ศาลรัฐธรรมนูญก็ยุบได้โอ้โห
อืม
เลือกตั้งกันแทบตายแต่เวลาล้มล้มนิดเดียวง่ายนิดเดียว มันมันผิด
อืม
ศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยต้องเป็นศาลหลัก
อืม
ถ้าเป็นคดีการเมืองเนี่ย ศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยจะต้องเรียกว่าสกรีนเลยหาคณะบุคคลที่ ที่ว่าพูดง่ายๆหรือว่าองค์คณะเนี่ยตั้งขึ้นโดยศาลทั้งหมด
อืม
มีคนมาให้เลือกเลยสิบยี่สิบเอ่อผู้พิพากษา แล้ว หัวหน้าศาลหรือศาลทั้งหมดเนี่ยโหวตกันว่าเอาใครบ้างสิบสิบสองคนสิบห้าคนสิบแปดคนมาเป็นกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ภายในระยะเวลาเท่าที่จำกัด รับรองว่ามันโกงกันไม่ได้เด็ดขาดเพราะอะไรไหม
อืม
เพราะถ้าสภาของ ผู้พิพากษาทั้งหมดเนี่ย เขาเลือก ผู้พิพากษาขึ้นมาเป็นหนึ่งคณะทำงานเกี่ยวกับคดีเขากระโดง อันพายหรือเรื่องโกงกินสารพัดสารเพเนี่ยแม้กระทั่งในเรื่องของสภาผู้แทนเนี่ย
อืม อืม อืม
ท่านเหล่านั้นจะไม่กล้าเลยเพราะเข้ามาจากการเลือกตั้งของมวลผู้พิพากษาทั้งหมด และผมเชื่อว่า มหามวลชนผู้พิพากษาทั้งหมดเนี่ย ที่มาโหวตเนี่ย จะต้องได้คนดี
อืม
แต่ถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นไม่ได้คนดีลืมเถอะเรื่องความเจริญ รอความพินาศอย่างเดียว
ผมว่าตอนนี้เอาเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยถูกต่อต้านเยอะขนาดนี้นะพี่นะทำไมแกแบบแม่งเอาวะทำให้ประชาชนเห็นให้เขาเชื่อมั่นว่าแกทำจริงๆอ่ะตอนนี้คนมันไม่เชื่อไงพี่
นี่มัน นี่เป็นกี่เดือนแล้ว
อะ
กี่เดือนแล้ว
ก็หลายเดือนแล้วนะพี่
ก็สี่เดือนแล้วก็อยู่มาเก้าปีคุณทำไมเขาทำได้ไง
ก็ด่าด่า
เออ
คือด่าอยู่ทุกวันไง
เออ
ถ้ามันไม่มีใครเข้ามาไอ้เก้าปีนี้ยิ่งเจ็บปวดที่สุดนะมึงเก้าปีไม่ได้มีอะไรดีก็เลยประเทศไม่ได้มีอะไรดีก็ทุกอย่าง
เออ
และไอ้เก้าปีเนี่ยเป็นคนเอานี่ทักษิณเข้ามา
เออ
เห็นไหม
เออ
สรุป มันอะไรวะประเทศเนี่ย
มันก็
คือมึงไม่ทำเลยตอนมึงเก้าปีมึงทำไม่ได้มึงก็ไปเอาอ่า
อะไร คุณรู้อะไรประเทศนี้คุณรู้คุณก็รู้ ผมก็รู้
เออ
คนฟังก็รู้ มันมันไม่มันมันไม่คุณบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถพูดได้
แล้วจะดองประเทศไปเพื่ออะไรกันวะเนี่ย
มันไม่ ปัญหาคือว่า
มันรวยกันยังไม่พอใช่ไหม
คนที่ นั่งทำมาหากินหรือคนที่
อืม
สร้างอาชีพจากการเป็น
อืม
ผู้ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นอิสระไม่อิสระเนี่ยนะ
อืม
แต่ละคนที่ขึ้นมาทนายต่างๆผู้ดีต่างๆขึ้นมาเพื่อประชาชนวันนี้ติดคุกไปกี่คนนะกำลังจะเข้าอีกกี่คนวันนี้ก็ศาลพิพากษาไปอีกคนแล้ว
อืม อืม
ก็ แปลว่าขณะนี้แม้กระทั่งการตรวจสอบภาคประชาชนมันยังเอาคนไม่ดีออกมายืนเต็มจอไปหมด
อืม
แล้วก็นั่งขุดคุยเพื่อหารายได้
อืม
จากจอเราเนี่ยเนี่ยจอเล็กๆนี่แหละ
อืม
ก็ไปหากินกันแต่ว่า เสร็จแล้วก็อ่ะถูกจับถูกด่ามาเอามาเอาหายไปพักหนึ่งมาอีกแล้ว กลายเป็นว่าล้างหน้าล้างตาเสร็จเอามายืนต่อเล่นต่ออีกหลายคน เออ
อืม
กฎหมาย ที่เข้ามาควบคุม การกล่าวถึงบุคคลอื่นในทิศทางที่เกิดความเสียหาย
อืม อืม
และไม่มีประโยชน์ มันจะต้องมีกฎหมายอีกอันหนึ่งขึ้นมาผมว่าไม่นานอ่ะ
อืม ครับ
มันจะเกิด เพื่อจะคุมการปั่นความปั่นป่วนวุ่นวายที่มีอยู่บนหน้าจอทั้งหลายในวันนี้ มันเป็นความสนุกไงเพราะคุณมีอาชีพอย่างเดียวไง คือด่าทอ มันอะไรมันก็ไม่เกิดไง ใช่ไหมไม่เกิด มันก็อยู่กันอย่างเงี้ยมันก็ต้องด่าโอ้ตั้งแต่ไหนตั้งแต่เออ เอาแต่แต่ผมเริ่มทำงานเลยดีกว่าวะ แต่เมื่อก่อนมันก็เปลี่ยนแต่ว่ารูปแบบมันเปลี่ยนนะแต่วันนี้ยิ่งปกครองยากที่สุดแต่นี่ดีอย่างนะ
อืม
สร้างม็อบไม่ได้ เพราะม็อบเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากน้ำลายมันเกิดจากน้ำเงิน
อืม
มันไม่ได้เกิดจากน้ำลายไงเพราะน้ำลายคุณถมถุยไปให้ตายให้คอแห้งคอให้น้ำหมดคอไปเลยนะคุณก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะนั้นวันนี้ถามว่าทำไมทักษิณเขาถึง
อืม
อาละวาดเหลือเกินโอ้ยทำไมรักตรงนี้ก็เขาไม่กลัวไง
อืม
ถ้าเป็นอย่างที่เรียกว่ากลัวอย่างที่เรียกบอกกูไม่กลัวมึง หรือกลัวเลิกกูเลิกกลัวมึงแล้วไงเพราะ
อืม อืม
ก็มันก็เขาไม่เคยเห็นว่าไม่เคยเอาส่วนที่ดีมาพูดนะคอยขุดแต่เรื่องเร็วๆร้ายๆมาแต่เรื่องดีๆจริงๆก็มีน้อยมาก
อืม
ก็ทำแต่เรื่องที่มันจะเกิดปัญหามาทั้งนั้น นะอย่างวันนี้เขาบอกว่าไฟฟ้าจะลงมาได้สามบาทเจ็ดสิบ สาบานเลยทักษิณทำได้ ผมเชื่อว่าเขาทำได้
มันเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ เพราะว่าแค่เขาคนเอาโกงค่าไฟออกไปมันก็ลดแล้วเขารู้นี่มันอยู่ที่ไหนทำไมรู้ เขารู้ ถ้าคุณขับรถร้อยยี่สิบกิโลเมตร อีกอีกคันหนึ่งขับแปดสิบกิโลเมตร แปดสิบมันก็คือประหยัดน้ำมันแน่มันไปได้ไกลกว่าแน่
อืม
แต่ร้อยยี่สิบอาจจะถึงเก่าแต่น้ำมันไม่จะหมดแน่
อืม
นะและแปดสิบเนี่ยเป็นจังช่วงช่วงเรียกว่า ความเร็วที่สิ้นเปลืองน้อยที่สุด
อืม
ก็วิ่งตรงบนเส้นนั้นมันก็ได้ อย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าเขาทำได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้มันก็จะไม่ถูกชื่นชมอยู่ดี เพราะวันนี้เขามีศัตรูเยอะ ผู้เสียประโยชน์เนี่ย อาฆาตมาตร้าย
อืม
แล้วก็ยังมีคนที่อยากไปด่าทอเพื่อจะ สร้างความใกล้ชิด เพราะเขาคือคนดูแลเงินสามล้าน
อืม
สามจุดห้าล้านล้านบาท ต่อปี
อืม
ทุกปีสี่ปี เพราะฉะนั้นใครก็อยากจะ contact ใครก็พยายามจะหาช่องทางที่จะไป contact กับเขา
อืม
เพื่อจะไปเสพสมในส่วนส่วนนี้ หรือ เอ่อวันนี้อ้าวผมด่ามาแต่ว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีนี้นะครับ บัญชีผมนายประเดช พญาไม้ครับ
อืม
เอ่อเชียงบัญชีนี่ถ้าผมบอกว่าคุณทักษิณครับผมเชียร์คุณเป็นทักษิณแต่คุณทักษิณโอนให้ผมได้ไหมเข้าบัญชีแบงค์นี้แบงค์นี้เฮ้ยบอกเออดีนี่ว่ะ โอนมา หรืออีกคนบอกเฮ้ยเด็ด เองต้องจ่ายนะวะด่าเลยเดี๋ยวผมโอนเงินให้เออถูกต้องตามกฎหมายฮะ
อืม
เออกลายเป็นถูกต้องตามกฎหมายนะ
ที่ทำไมแล้วเออทำไมเนี่ยผมสงสัยมากนะคุณทักษิณเนี่ยแกรวยมากเลยทำไม แกน่าจะแบบยอมสัก เอาประชาชนเป็นพวกอ่ะผมรู้สึกแกไม่เอาประชาชนเป็นพวกนะ
เขาเอาไปเป็นพวกแต่เขาไม่เอาสื่อเป็นพวก
อ่ะ
เพราะสื่อเนี่ยเขาเอาเคยเขาเคย contact มาเยอะแยะแล้ว
อืม
นะไปงานปันไปไปแล้วเขาแต่ว่ามันก็ไม่จบไง
อืม
เพราะว่าถ้าผมเป็นสื่อผมอยากมีชื่อเสียงผมต้องด่าเขาครับผมชมเขาชื่อเสียงผมก็ไม่มี
โอ้
อ่าอย่างวันนั้นก่อนไอ้ไป ไปงานในไอ้บางกอกทูเดย์ใช่ไหม
ครับ
เอ่อผมพูด ตอนนี้มันนั่งอยู่บนเวทีสองคนผมกับพี่พิเอ่อ
ไพศาลพี่ไพศาล
ไพศาล
อืม
แต่นี่ถ้าคนหนึ่งด่าคนหนึ่งด่าด้วยกันมันก็ไม่ถูกไม่สนุกก็บอกเอาไงนะความเห็นต่างนะพี่เป็นคนโกรธผมผมไม่โกรธพี่นะ
ครับ อืม
เราเล่นต่างกัน
อืม
เอาไพศาลก็บอกกันอย่างนี้ผมบอกอ้าวผมก็อยู่ตรงข้าม คนอยู่ข้างคุณก็ยังถามเอ้พี่ประเด็นวันนี้ไม่เหมือนเดิม
อืม
เออ
พี่ไม่ได้เปลี่ยนไป
เออเออใช่ไหม
<laughs> ชกไม่เต็มหมัด
เออ ก็ถ้าจะให้รายการมาสนุกมันต้องมีพระเอกผู้ร้ายผู้ร้ายสองคนพระเอกสองคนเอาเหรอมันต้องมีใครคนหนึ่งพวกชอบทักษิณก็บอกพระเดชพระเอกพวกชอบเกียรติทักษิณก็บอกพี่สายพระเอกแล้วก็พระเอกทั้งคู่ผู้ร้ายทั้งคู่
อืม อืม
เนี่ยไงสังคมการเสพเนี่ย การเสพข่าว การรับเรื่องราวของคนไทยเนี่ยมันเพี้ยน
อืม อืม
เพราะอะไรไหมเราไม่ให้การศึกษา
อืม
ให้คนไทยอยู่ในเหตุและผลให้เป็นวิทยาศาสตร์
อืม
เราไปให้คนเขาเชื่อเราบริหารเด็กเนี่ยให้อยู่กับหู ไม่ได้อยู่กับหัว
อืม
นะอย่าอยู่กับหูฟังอย่างเดียวห้ามเถียง วันนี้มันก็กลายเป็นโง่เง่าทั้งแผ่นดิน ทุกบ้านปลูกกันไปบ้านสี่สิบวาสามสิบวาไม่ต้องสร้างศาลพระภูมิมันโอ้ไม่รู้สร้างให้ใครอยู่ก็ไม่รู้
อืม
นะมีแต่หมากับไก่เข้าไปนอนอยู่
อืม
มันต้องเลิกเชื่อได้แล้วลงมันได้แล้วว่าเด็กรุ่นใหม่มึงไม่ต้องมีแล้วศาลพระภูมิมันไม่ใช่ศาสนาพุทธ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
นะไอ้ผุยปีป่าปู่ย่าตายายนี่มันอะไรกันไม่มี นะ มันต้องเอาพระห้อยคอเนี่ยโอ้โหมหาศาล ตกเครื่องบินก็ตาย ถูกยิงก็ตายรถคว่ำก็ตาย มีใครรอดมั่ง
รอดเพราะถุงลมนิรภัย
ถ้าคุณขับรถแปดสิบ คุณไม่ต้องห้อยพระ คุณขับร้อยหกสิบ คุณใส่เสื้อเกราะก็ตาย มันทำไมเราถึงไม่ยอมสอนคนเราเนี่ยให้อยู่กับความเป็นจริงอยู่กับโลกใบนี้แบบที่มันเป็นโลกใบนี้นะ เพราะนั้นเพราะเราไปเพี้ยนหมดมันก็เลยเพี้ยนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยคือเหตุผลของของของเรื่องที่เราไม่ไปไหนอ่ะ จากประเทศที่นำเข้าสู่ในยุค สมบูรณาญาสุทธิราชยาสิทธิราช ตกต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาทำสงครามชิงเมืองกันเนี่ยเขมรลาวเวียดนามเขารบกันเป็นวักเวรมาเกือบร้อยปี เขาหยุดสงครามสามสิบปีเขาไปไหนไม่รู้แต่เราไม่เคยรบกับใครมาเลยเป็นร้อยปี วันนี้ยังย่ำอยู่กับที่ นั่งรอ การเติบโตของชาติเพื่อนบ้าน วันนี้อเมริกา เวียดนาม ปรับปรุงใหม่ให้มันถูกกับยุคนี่มันยุคใหม่แล้วยุคของ เอ ไอ แล้วยุคเนี่ยเพราะนั้นเรื่องงานเอกสารก็ไม่ต้องมีแล้วต่อไปนี้ เอ่อลดกระทรวง ลดข้าราชการ ใช้ระบบงานใหม่เอาโทษประเทศไทยยังเซ็นรับรองสมุดเอ ประจำตัวประชาชนอยู่เลย นะโอ้ต้องเซ็นมีเอกสารเจ็ดหน้าต้องเซ็นแปดชื่อ อะไรกันวะ มันเลิกได้แล้วไอ้กระดาษ เอ สี่ เนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้นิ้วมือตามันไอ้ลายเซ็นเนี่ยมันโกงได้แต่ตาเนี่ยมันโกงไม่ได้ ตานี่แหละ เครื่องมือเดี๋ยวนี้ครบครันหมด ในมือถือเนี่ยคุณทำอะไรคุณกล้าอะไรได้ถ้าตาถ้าคุณไม่ลงหน้าใบหน้าไว้แล้วไม่ใช่ใบหน้าเขาก็มันก็ไม่เหลือคุณแล้วมันซื้อไม่ได้ด้วยไปไอ้มือถือเนี่ย แต่ลายเซ็นลายเนี่ยลายเซ็นเสร็จต้องไปพิสูจน์ไปให้ตำรวจพิสูจน์กองพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์ yes no ใช่หรือไม่ใช่เสียตังค์อีก ไอ้ไฟคอยมีเงินมาก็พิสูจน์แล้วเอาผิดไหมเอาถูกแล้วแต่เจ้านายว่าไง ก็ สามัญสำนึกหรือว่าไอ้การวิเคราะห์ดุลพินิจเนี่ยมันซื้อขายได้ มันซื้อขายได้ เพราะปัญหาจริงๆคือทักษิณวันนี้ ถ้าคุณอยากจะสร้างชาติคุณต้องสร้างคน ไม่ใช่ชาติคนในชาติแล้วมันดีเองหมดทุกระบบ วันนี้คุณทุ่มเทมาตรงนี้เลยให้คนมันลืมเลยว่าไอ้นี่ไม่ใช่พุทธคืออะไรไสยศาสตร์คืออะไรพราหมณ์คืออะไร ไอ้ผีสางนางไม้คืออะไร วันนี้คนไทย กลัวผีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเชื่อเรื่องเข้าทรงอยู่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ดีๆไม่รู้ว่าเชิญนู่นสมัย ไอ้ปลายกรุงศรียังมีคนเชิญมาได้เลย
อืม
นะอะไรก็ไม่รู้โอ้วันนี้นู่นที่นี่โอ้ขี้เกียจพูดถึงเดี๋ยวเข้าหนึ่งหนึ่งสอง
<laughs>
ในหลวงในอดีตแม่มีคนมีคนมาเชิญเข้ามาได้ทุกวันเอ็งเชิญเจ้าได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ฮะ แล้วก็นั่งหลอกลวงไปเนี่ยทุกวี่ทุกวันเนี่ยโอ้ย
อืม
มีแต่เรื่องหลอกลวงกันทั้งนั้น
แต่ผมดูพี่วันนั้นน่ะมันมันนะสำหรับผมนะผมเลยยังคิดว่าเอ้ยกูอยากขอช่องคุณจตุพรสักหนึ่งช่องนะเอาพี่พี่ไพศาลมาจัดรายการนะผมเป็นคนกลางเสี้ยไม่ชนกันนะน่าจะมันนะวันนี้เฮ้ยมันนะพี่เอามันเป็นไปได้ไหมนี่พี่ไพศาลก็จะมีเวลาว่างไหมขออาทิตย์ละวันเนี่ยโอ้พี่พี่ไพศาลเนี่ยมันมากเลยวันนั้นน่ะผมชอบ
แล้วก็เรียกเรียกกันไปมาแล้วก็ไปก้าวร้าวกัน
ไม่ใช่ไงแต่ว่าเราก็คือคือพี่มีมุมพี่ฟังพี่ก็ดีฟังพี่ไพศาลก็ดีแต่นี้ผมผมว่ารายการอย่างเงี้ยถ้าเกิดพี่พี่ไพศาลจัดรายการนะประชาชนฟังแล้วก็คิดอ่ะ
มันวันแรกไม่เป็นไรหรอกแต่พอมันทุกๆวันมันจะทะเลาะกันจริงๆ
<laughs>
เพราะเริ่มมีเริ่มมีศักดิ์ศรีขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้ที่เราก็บอกของว่า มารายการนี้วันนี้ อยู่กันตรงนี้ก็ ขออนุญาตมีความเห็นคนละทาง
อืม
ตอนนี้สมมติว่ากลับโจทย์ให้ไพศาลเป็นคนชมทักษิณผมก็จะเป็นคนตำหนิเหมือนกันนี่เพราะเพื่อคนดูไง
อืม อืม
ใช่ไหมถ้าเราไปเชียร์ทักษิณทั้งคู่ไปด่าทักษิณทั้งคู่คนมันก็ไม่ดูสิ
อืม
ใช่ไหมคนก็ไม่รู้จะฟังเพื่อจะเกิดเอออะไรอย่างเงี้ยผมไปตามดูไอ้ทีวีธรรมดาดีกว่าผมล้นๆเลยออกมานั่งเนี่ยนั่งนั่งเรามีตัวตนอยู่แล้วทุกวันอ่ะมีอยู่แล้ว
อืม
เปิดไปที่ไหนก็เจอ
อืม
นะทำอะไรก็ไม่เคยถูกสักอย่างนั่นแหละ
อืม
คนเราเนี่ยมันต้องมีทั้งดีคนเขาทำงานนะ ดีก็มีไม่ดีก็มีแต่คุณเลือกแต่ของไม่ดีมาด่ามามาด่าแต่ของดีๆคุณไม่สงวนไม่พูดถึง
มันยังไม่มีไงอ่ะพี่อะไรดีๆอ่ะนะบอกพี่พี่ต้องบอกให้ดี
คือคุณ อย่างดีๆอย่างน้อยก็นี่เป็นประชาธิปไตย
เอาประชาธิปไตยอ่ะ
นายกมาจากการเลือกตั้งอ่ะไม่ไม่ดีอ่ะ
อ่า ดีดีดี
อ่าแล้วทำไมคุณไม่ปล่อยให้เขาทำงาน
นี่ปล่อยตั้งหลายเดือนแล้วไม่มันยังไม่จับต้องได้
ไม่ใช่เทอมนึงเทอมก็สี่ปี
อืม
นี่ไม่ใช่ว่าหลายเดือนตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วไม่ใช่หลายเดือนวันแรกคุณก็ด่ากันแล้ว
อืม
วันแรกก่อนมาก็ด่าแล้ว
เขาต้องเอาชนะไงเขาต้องชนะให้ลดเสียงด่านี่มันเสียงด่ามันดังกันทุกวัน
เพราะคุณตั้งใจด่าไง
ไม่ผมก็เข้าข้างนะผมผมคุยเนี่ยยุคเขานะสมัยก่อนโอ้จะสร้างกองเออ
ผมไม่ได้พูดถึงมาร์ค
นี่ผมอยากให้เขาแก่ไว้เอาชนะให้ได้
เพราะมาร์คเนี่ย
อืม
ไม่ได้ลึกซึ้งในเรื่องการเมืองมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์โดยอายุโดยการงานเนี่ยคุณก็มาสัมผัสกับสื่อ
เออ
ในช่วงนี้ในช่วงที่มีเหตุการณ์นี้แต่ผมกำลังพูดถึงพวกเก๋ากึก
เออ อืม
กิ้งกือทั้งหลายที่แม่งอยู่มาเป็นร้อยๆเป็นสิบสิบปีมันควรจะเห็น
อืม
ในสิ่งที่ประเทศนี้เย็นลง เป็นรูปแบบมากขึ้น
อืม อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ด่าเพื่ออาชีพ สื่อมันด่าเพื่ออาชีพไม่ได้ มันต้องด่าเพราะให้ความรู้ชาวบ้านเขา
อืม
ให้โอกาสประเทศมันได้ฟื้นตัวมั่ง ไม่ใช่เองเอาแต่เองเองเอาแต่เองเอาแต่รายได้แล้วก็ด่าด่าอย่างเดียวยังไปทำหนังโป๊ดีกว่า
อืม
วิวล้านเดียววิวง่ายกว่าเยอะ
อืม